สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพื่อนๆนะ ก่อนนี้ครับว่างจากงานละครนะครับเพื่อนๆก็จะมาอัปเดตนะครับตู้ แปดสิบสี่ นะครับให้เพื่อนๆรับชมกันนะก็หลายๆคนถามเข้ามานะครับให้อัปเดตตู้ แปดสิบสี่ ให้ดูทีนะก็จะเลี้ยงปลารวมนะครับไว้เยอะแยะมากมายเลยอ่าวันนี้ก็จะมาเลี้ยงอาหารให้ดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับก็มีอุปสรรคนะครับในการเลี้ยงปลานะครับตู้ แปดสิบสี่ ของผมเนาะอ่าก็คือ ฉลามหางไหม้ครับเพื่อนๆก็ไล่กัดปลาอื่นไปทั่วเลยนะนักเลงคุมตู้จริงๆครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะว่านักเลงขนาดไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้อาหารก่อนนะ ก็จะให้เป็นกุ้งสดนะเพื่อนๆนะ
Okay.
อืมผมก็ซื้อมาทุกอาทิตย์เลย เดือนเดือนหนึ่งก็ หลายตังค์อยู่สำหรับค่ากุ้งนะครับสำหรับเลี้ยงปลาทั้งบ้านนะเพื่อนนะอืม ก็นี่ครับมีมังกรนะครับ อาร์ ที จี นะครับทองอินโดนะ ก็ตัวนี้ก็ซื้อมา สี่พัน บาทนะครับตอนนี้ก็ไซส์ประมาณ สิบฝ่านิ้วแล้วโตไวมากๆเลยเลี้ยงมาหกเดือนเอง ก็ตกแล้วก็ โตเดือนละประมาณหนึ่งนิ้วนะเพื่อนนะ ซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ หกนิ้วได้เออปลาตัวเล็กๆเอง เลี้ยงแล้วโตไวมากๆครับเพื่อนๆในตู้ใหญ่ๆแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็ยังมี alligator นะ ตัวนี้ก็แบบเริ่มใหญ่มากแล้วนะสิบนิ้วได้แล้วมั้ง ตัวนี้ซื้อมาแค่ร้อยเดียวนะเพื่อนนะจากจตุจักร อ่า แล้วก็จะมี พวกปลานกแก้ว ปลาฉลามหางไหม้นะครับแล้วก็อ่า กระพงลายนะครับก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเพื่อนๆไม่แพงเลยก็ซื้อมาเป็นเมดนะครับเก็บอาหารก้นตู้นะครับ เวลามังกรกินเหลือเนาะ ผมก็ยังมีมังกรไฮแบ็กนะเพื่อนนะอยู่อีกตู้นะครับก็ไซส์ประมาณเจ็ดนิ้วได้นะก็อยากจะเอามาเลี้ยงรวมในตู้นี้นะแต่ว่าไซส์มันต่างกันเหลือเกินนะผมกลัว อาร์ ที จี มันจะกัดให้นะ ก็อย่างนี้น้อยก็อยากจะมีมังกรสักสามตัวนะครับจะแบบช่วยอาหารหน่อยเดี๋ยวมันไล่กัดกันเนาะอืม ก็การเลี้ยงปลาอ่า มังกรรวมที่ดีนะครับก็อย่างนี้น้อยต้องมีแบบสามสี่ตัวขึ้นไปนะเพื่อนนะ ถ้าอยู่กันสองตัวเนี่ยเดี๋ยวมันอันตรายครับ ไล่กัดกันตายเลยก็มีนะ อ่า แล้วก็มีสมาชิกใหม่นะครับมีกระโห้นะที่ผมซื้อมานะครับกระโห้ซื้อมาตัวสองร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูด้วย แล้วก็ยังมียี่สกด้วยนะยี่สกไทยตัวร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกเช่นเคยนะครับ อ่า ก็ อาร์ ที จี นี่กินจุมากๆนะเมื่อนะ ก็รวมๆแล้วก็สวยดีครับเพื่อนๆแต่ต้องดูอ่าความสะอาดของน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่า กองยังเป็นแบบกองข้างเต็มอยู่เลยนะไม่ใช่กองล่างหรือกอง ที่แบบเต็มระบบนะอืมก็ต้องดูแลความสะอาดนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนน้ำนี่แบบ ทุกห้าวันทุกเจ็ดวันเลย เรื่องน้ำสำคัญมากๆครับเพื่อนๆในการเลี้ยงปลาเยอะๆแบบนี้เนาะ แต่ก็ใส่ได้มากสุดก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าใส่มากกว่านี้เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ดีแล้วอืมเลยสิบตัวขึ้นไปเนี่ย อ่า ก็โอเคครับประมาณนี้เนาะอืม มาดูปลาขี้อายมุมตู้บ้างครับเพื่อนๆก็ มีปลากายลายจุดนะครับแล้วก็กระทิงไฟอ่า มีปลากดทองคำนะครับอยู่ในอ่าท่อนะ ปลากายตัวนี้ก็ซื้อมาตัวละยี่สิบห้าบาทครับเพื่อนๆ จากจตุจักรเนาะ กระทิงไฟก็ตัวประมาณสามร้อยบาทอ่าไซส์ประมาณศอกเนาะ แต่ปลากดทองคำนี่ อยู่ในท่อนะเพื่อนๆไม่ออกมาเลยที่อายสุด อ่าก็ต้องเอามาให้ข้างตู้ด้วยนะเพราะไม่ออกไปตรงกลางตู้เลยครับ ถือว่ากินดีนะเพื่อนนะก็เลี้ยงง่ายครับก็ลงตู้กินอาหารเลยนะครับพวกปลากายนะ อ่าก็จะกินกุ้งชิ้นเหมือนกัน ปลาชุดใหม่นี้ที่ไปเอามาก็คือปลากายอ่ายี่สกไทยนะครับแล้วก็กระโห้ไทยเนาะสามตัวก็ลงมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วเออเอามาลงตู้ใหญ่เนาะ ก็โอเคอยู่เพื่อนๆที่จะมีปัญหานี่ก็คือยี่สกไทยกับอ่ากระโห้นี่แหละ ที่โดนเจ้าฉลามหางไหม้เนี่ยไล่นะก็ เลี้ยงตอนแรกๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะพวกฉลามหางไหม้นะเพื่อนนะ พอมันโตขึ้นมานี่มันแบบ มันตัวใหญ่เนาะมันก็เอาเรื่องนะเพื่อนนะชื่อมันก็แบบฉลามอยู่แล้วอะเนาะ ไล่กัดพวกปลามีเกล็ดนะเกล็ดหลุดหมดเลย ก่อนหน้านี้นี่ไอตัวนี้นะครับกัดอ่าพวกตะเพียนแพลทินัมผมตายไปสองตัวแล้ว อืมโหดมากๆนะ อ่านี่คือกระโห้ไทยนะครับ ซื้อมาจากสวนตัวละสองร้อยบาทเพื่อนๆ อันนี้ยี่สกไทยสวยมากๆเลย ก็ตัวร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้นะไซส์ก็หกนิ้วเลยแล้ว มันก็ระแวงอยู่นะไอ้ฉลามหางไหม้มันเอาเรื่องมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะผมถ่ายมาให้ดูด้วยนะตอนไล่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันชอบไล่ครับกระโห้โอ้เกล็ดเกิดหลุดมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเลยนะอืมเพราะว่าอาหารกระโห้ยังไม่กินเลยเพื่อนๆ เจ็ดวันแล้วไม่ยอมกินอาหาร ยี่สกไทยก็อ่าอัตราการรอดน่าจะแบบมากกว่ากระโห้นะเพราะว่าเขากินอาหารแล้วเนาะอืม
Okay.
ก็สวยอยู่ครับเพื่อนๆอ่าก็จะดูดอาหารนะใต้ก้นตู้เนาะอืม สวยดีครับ เนี่ยกระโห้ อารมณ์แบบ อยู่มุมตู้อย่างเงี้ยผมว่าไม่น่ารอดครับ เพราะว่าเจ็ดวันแล้วยังไม่กินอาหารเลย อ่า ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่มังกรสวยสุดๆครับ อวบอันเลยเพื่อนๆตัวนี้สี่พันนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกระโห้กับอ่ายี่สกไทยนะครับ ก็จะเลี้ยงอาหารเม็ดครับเพื่อนๆอืม ให้กินอาหารคนละอย่างกันเนาะพวกนี้ว่ามันจะเป็นปลาพวกปลากินพืชนะเพื่อนนะ เออ เนี่ยผมก็เบียอาหารกับน้ำให้มันจมนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็มากินเองนะเพื่อนๆ อ่าอาหารก็จะตกไปก้นตู้นะ แต่ว่าก็ไม่มีแค่ยี่สกกับพวกกระโห้กินนะเพื่อนนะพวกปลาอื่นมันก็กินนะเนี่ยอย่างกระพงลายก็มาแล้ว พวกนกแก้วก็กินอ่าฉลามหางไหม้ก็กินนะ กินมั่วไปหมดเลยพวกนี้ นี่ยี่สกก็จะมาดูดดูดดูดแบบนี้นะเพื่อนนะอ่ารอดแน่นอนนะผมว่า ก็เจ็ดวันแล้วนะอืมกระโห้เนี่ยน่าเป็นห่วงสุดเพื่อนๆดูดิ รอยที่ตัวนี่เต็มไปหมดเลยโดนฉลามหางไหม้ไล่ ก็ใครอยากจะให้เลี้ยงปลาอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะเพื่อนนะเดี๋ยวถ้างบถึงนะครับตังถึงนะจัดให้แน่นอนนะเพื่อนๆนะเออ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับตู้แบบสี่สามสิบสามสิบของผมเนาะอ่าใครที่มองหาตู้ปลาก็อ่าลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะก็อ่ารีวิวไว้ด้วยนะตู้นี้นะตั้งแต่ซื้อมาเลย ตู้นี้ก็ซื้อมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรวมค่าส่งก็อีก หนึ่งพัน ก็ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอ่าเป็นตู้มือสองนะครับบิวใหม่นะอ่ารวมขารวมอะไรทุกอย่างเลยสติกเกอร์สติกเกอร์นะครับระบบพร้อมพร้อมใช้งานอืมลองไปดูในอ่าคลิปซื้อตู้ของผมได้นะ แล้วก็มีคลิปจัดส่งด้วยโอ้โหครบเลย พร้อมร้านเลยนะเออก็ งานก็ถือว่าดีเลยแหละอืม ราคาไม่แพงอืมตู้ใหญ่เลยครับเพื่อนๆเนี่ยดู นักเลงมากฉลามหางไหม้ ไล่ปลาทุกตัวชอบปลามีเกล็ดมากๆเพื่อนมันก็จะไล่แบบเนี้ยอืม ตะเพียนตายไปสองตัวแล้วอ่ะมันไล่กัดนะ เกล็ดเกิดหลุดหมดเลยอ่ะ เนี่ยทรงดูแบบไม่น่ารอดอ่ะก็โหผมอ่ะอาหารก็ไม่กินโดนไล่อีก ก็ประมาณนี้นะแบบมันนักเลงมากเลยอ่ะแต่ก่อนมันไม่เป็นนะเพื่อนนะซื้อมาตัวแบบเล็กมากๆนะแต่ก่อนนี้ เออ แม่งเกเรมากครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับตู้แบบสี่สามสิบสามสิบนะเออ ผมก็ จะเน้นปลามังกรนะครับเป็นพิเศษเลยนะอืมปลาอย่างอื่นผมก็
Okay.
เลี้ยงบ้านๆนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับกินก็กินนะไม่กินก็เดี๋ยวแยกออกมานะป่วยก็แยกออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าขอเน้นมังกรนะครับเพราะว่าตู้นี้จะซื้อมาเลี้ยงมังกรนะเพื่อนนะอ่า ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสวัสดีครับ